ลูกแจ๊คสบายดีเหรอลูก
สบายดีพ่อพ่อสบายดีไหมครับ
สบายดีลูก
นี่พ่อผมเอาเพลงพ่อไปร้องนะ
อุ้ยน่ารักมากเลย
เบอร์บัญชีมามาดิ
เบอร์บัญชีมา
คนชอบเต็มเลยอะพ่อเพลงพ่อ
เอาเหรอลูก
มึงเอามาร้องไงมึงเอามาร้องสินิกกี้ควายไม่ยอมมาร้องเฮ้ยพ่อ วันเสาร์เนี่ยผมว่าจะไปหาพ่อที่ครัวลุงรงค์อะ
อุ้ยน่ารักจังเลยไปอุดหนุนไปสนับสนุนร้านพ่อ
ไม่พอแค่นั้นพ่อเอาเงินปึกหนาๆไปให้พ่อด้วย
อยากใต้โต๊ะ
แต่เอียแต่เอีย พ่อของหัวผมเลยอะ พ่อไม่รังเกียจผมเหรอ
ละเกียดแต่เป็นทางภาพ
นี่พ่อเฮ้ยผมอยากจะพาเพื่อนนะทั้งหมดนะ10 คนนะไปที่ครัวลุงรงค์นะ
เฮ้ยน่ารักไปกินหมูหัน
ไปกินหมูปิ้ง หน้าวัดโพธารามไปพ่อกินหมูปิ้งก่อนหน้าวัด
อ๋อ เฮ้ยเสร็จเรียบร้อยกลับมากินหมูหันที่ครัวลุงรงค์อย่างอร่อยอร่อย
อิ่มหมูปิ้งเลยดิพ่อ
แต่ยัง
หยอกหยอก
ไงพ่อก็รัก
รักพ่อรัก มึงดูไอ้นิกกี้มึงมีแบบกูไหมมุกไอ้เหี้ย สัตว์หลายเทปแล้วไอ้เหี้ย
โอเค